ธรรมนัสหนังเหนียวเขย่าโครงสร้างพรรคพลังประชารัฐ เตรียมการเลือกตั้งครั้งใหม่ ยังไม่ถึงเวลาหักด้ามพร้าด้วยเข่า เหตุจากการปูดข่าวทำโพลสำรวจความนิยมสสพลังประชารัฐ โดยเฉพาะพื้นที่ภาคใต้ บานปลายเปิดทำเนียบถกเครียด ผู้ตกเป็นเป้ามากสุด หนีไม่พ้นกลุ่มของธรรมนัส ถึงตรงนี้ต้องกำหนดทิศทางกันใหม่ รับการล้างไพ่พลังประชารัฐ workpoint Today จะวิเคราะห์ให้ฟังค่ะ เรียกว่างานงอกเข้าให้แล้วก็ว่าได้นะคะ ภายหลังผลสำรวจคะแนนนิยมสสพรรคพลังประชารัฐ โดยเฉพาะ สิบสี่ สสปักใต้หลุดออกมาเมื่อไม่กี่วันก่อน ผลปรากฏว่า สี่ ผู้แทนภาคใต้เท่านั้นที่สอบผ่าน ที่เหลือสอบตกทั้งหมดเลยค่ะ เรื่องนี้สร้างแรงสั่นสะเทือนไปทั้งพรรค ยังไม่รู้เลยว่าใครทำเพราะไม่ได้สั่ง ยังไม่ได้เลือกตั้งจะไปทำโพลทำไม คนไหนทำให้ไปถามคนนั้น นี่คือคำตอบของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐตอบคำถามผู้สื่อข่าวเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมที่ผ่านมา ถึงกรณีกระแสข่าวการทำโพลสำรวจความนิยมของสสทุกเขตทั่วประเทศ แต่คำตอบของพลเอกประวิตรนั้นต้องการสื่อความหมายเพื่อสยบปัญหาที่ไม่ควรเกิดขึ้นในเวลาที่ไม่สมควร ถามว่าถ้าพลเอกประวิตรไม่ได้สั่ง แล้วใครที่หาญกล้าจัดการงานนอกสั่ง ใครสั่งทำโพลกันแน่ปกติการจัดทำโพลต้องยอมรับว่ามีการทำกันทุกพรรคกันอยู่แล้วตามห้วงเวลาต่างๆที่เหมาะสม แต่อย่างไรก็ดีโพลที่ทำกันภายในไม่ควรหลุดออกมาให้คนวงนอกรับรู้ เพราะจะมีผลหลายประการทางการเมืองตามมา โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเดินหมากของพลังประชารัฐที่ยามนี้ต้องระวังหลายขั้น เพราะมีแรงบีบจากพรรคร่วมรัฐบาลจากพรรคตรงข้ามรัฐบาลต่างๆ เริ่มกระชับวงล้อมเข้ามาในหนึ่งปีเศษของอายุขัยรัฐบาลชุดนี้แต่ความจริงของโพลนี้ก็ถูกเฉลยออกมาแล้วในช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมที่ผ่านมา คุณไผ่ลิก สสกำแพงเพชร รองเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐ ระบุว่าร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเลขาธิการพรรคพูดแล้วว่าการทำโพลเป็นความต้องการของพลเอกประวิตร และปกติแล้วทุกพรรคก็มีการทำโพลเป็นเรื่องปกติ ไม่มีอะไร อย่าเพิ่งไปตีโพยตีพายกันเลย ส่วนข้อข้องใจที่ว่ามอบหมายใคร หรือมีหน่วยงานใดเป็นคนทำโพลและมีความเชื่อถือได้หรือเปล่าให้รอดูที่ผลออกมาดีกว่า ถ้าไม่ใช่ค่อยออกมาพูดกัน และยืนยันว่าการทำโพลของพรรคไม่ใช่เพื่อตัดเกรดสส แต่เพื่อดูว่ามีอะไรดีหรือไม่ดี หรือควรต้องปรับปรุงแก้ไขอะไรบ้าง ทั้งนี้เรื่องทำโพลได้มีการคุยกันมานานแล้ว จึงไม่กังวลว่าจะถูกโยงให้เกิดความขัดแย้งในพรรค มือขวาของร้อยเอกธรรมนัสออกมาแอ่นอกรับแทนเจ้านายแบบนี้ แล้วก็มีการพาดพิงด้วยว่าการจัดการงานครั้งนี้ไม่ได้เป็นการจัดการงานนอกสั่ง แต่ดำเนินการตามความต้องการของพลเอกประวิตร แบบนี้หลายคนก็ตั้งข้อสงสัยค่ะว่าเป็นการบอกปัดไม่รับความรับผิด แล้วก็โยนบาปเคราะห์ไปให้พลเอกประวิตรหรือเปล่า เรื่องนี้อาจจะต้องพิจารณากันเอา มีคำถามด้วยเหมือนกันค่ะ ว่าอย่างนี้แล้วจะทำงานร่วมกันได้อีกหรือเปล่า เรื่องที่หลายคนจับตากันต่อไปก็คือเรื่องของอนาคตสสกลุ่มผู้กองธรรมนัสค่ะ ตอนนี้สสกลุ่มผู้กองธรรมนัสน่าจะกังวลกันแล้ว เพราะแรงกระเพื่อมนี้ไม่ใช่เล็กๆเลย นอกจากนี้ก็เกิดขึ้นตรงตามกระแสข่าวจำได้ไหมคะว่าหลังศึกซักฟอกมีการปลดรัฐมนตรีสองชีวิตเกิดขึ้น ก็คือร้อยเอกธรรมนัสและดอกเตอร์นฤมล ถือว่าเป็นการเสร็จสิ้นการชำระความที่เรียกกันว่ากบฏภายในรัฐบาล รอเพียงวันเวลาเท่านั้นว่ามันจะมาถึงจุดนี้เมื่อไหร่ ถ้าคุณผู้ฟังเหลียวหลังไปมองปรากฏการณ์ในวันวานก็จะพบว่ามีลายแทงในลักษณะบันไดสองขั้นเกิดขึ้นเกี่ยวกับวันเวลาในการเช็คบิล บันไดขั้นแรกเกิดขึ้นวันที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่มีราชกิจจานุเบกษาประกาศว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ใช้มาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด แห่งรัฐธรรมนูญ โดยให้ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีช่วยว่าการเกษตรและสหกรณ์ พร้อมด้วยนางนฤมลพินโยสินวัตรรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงแรงงาน พ้นจากความเป็นรัฐมนตรีเรื่องนี้ประกาศมาตั้งแต่วันที่ แปด ก็จริง แต่ไม่มีใครรับรู้ สังคมรับรู้การมีอยู่ของราชกิจจานุเบกษาฉบับนี้ คือช่วงบ่ายวันที่ สิบ กันยายน แล้วถ้าจำได้ ในวันนั้น ห้วงเวลาใกล้เคียงกัน ร้อยเอกธรรมนัสชิงแถลงที่รัฐสภาว่าลาออกจากรัฐมนตรีเอง โดยระบุว่าไม่สามารถทำงานกับพลเอกประยุทธ์ได้ พร้อมไปตั้งพรรคใหม่ที่หลายคนตั้งชื่อแล้วนะคะว่าอีสานล้านนา นอกจากนี้ก็บอกว่าพร้อมรับการตัดสินใจจากพรรคพลังประชารัฐ เหตุที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเช็คบิลร้อยเอกธรรมนัสและดอกเตอร์นฤมลเขาว่ากันว่าเป็นเพราะความหาญกล้าเลื่อยขาเก้าอี้นายกในช่วงการอภิปรายไม่ไว้วางใจและลงมติครั้งล่าสุด มีกระแสข่าวว่าร้อยเอกธรรมนัสไปร่วมก่อการกับอดีตพลตำรวจเอกนอกราชการรายหนึ่งและพลตำรวจโทบางคนเพื่อที่จะแตะมือกับฝ่ายค้านในการเคลื่อนไหวและเปลี่ยนตัวประมุขฝ่ายบริหารให้ได้ ต่อมาร้อยเอกธรรมนัสได้กราบขออภัยสามปอแล้วและยังลุ้นว่าจะได้ไปต่อบนเรือเหล็กหรือไม่โดยว่ากันว่าการดำเนินการดังกล่าวเกิดขึ้นก่อนที่จะมีราชกิจจานุเบกษาประกาศออกมานี่คือบันไดขั้นแรกค่ะบันไดขั้นต่อมาคือหลังประชุมครม.เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เสร็จสิ้นพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเรียกรัฐมนตรีสังกัดพลังประชารัฐ หก คนเข้าพบที่ตึกไทยคู่ฟ้า หก คนนี้มีรายชื่อด้วยนะคะ ก็คือคุณสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม คุณสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน คุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม คุณชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม คุณชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม คุณสันติพร้อมพักรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง และคุณอนุชานาคาศัย รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี หลังการประชุมเสนาบดีเหล่านี้ไม่มีใครหลุดปากออกมาเลยว่าหารือกันเรื่องอะไรกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา แต่ความลับไม่มีในโลกค่ะ สายข่าวระแวกคลองผดุงกรุงเกษมและคลองเปรมประชากรเจาะข้อมูลมาให้สื่อหลากหลายแขนงรายงานตรงกัน ว่าในที่ประชุมนั้นมีการพูดถึงปัญหาที่เกิดขึ้นภายในพรรคทั้งกรณีของร้อยเอกธรรมนัสรวมถึงกรณีการทำโพลภายในที่มีการหลุดออกมาทำให้สสหลายคนอึดอัดและไม่พอใจแล้วก็เห็นว่าถ้าปล่อยให้มีกรณีนี้ต่อไป อาจทำให้มีปัญหามากขึ้น ตามสายข่าวบอกว่าที่ประชุมเห็นตรงกันว่าเพื่อเป็นการยุติปัญหาดังกล่าวจะต้องมีการปรับโครงสร้างพรรคพลังประชารัฐอีกครั้งโดยใช้วิธีให้คณะกรรมการบริหารพรรคที่มีอยู่ ยี่สิบหก คนลาออกเกินกึ่งหนึ่งเพื่อเปิดทางให้มีการจัดการประชุมเลือกคณะกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่โดยมีรายงานว่าจะดำเนินการยื่นหนังสือลาออกเร็วๆนี้มันก็มีการจับปรากฏการณ์ความเคลื่อนไหวในวันเดียวกันภายหลังการหารือที่ตึกไทยคู่ฟ้าพอตกเย็นลงมารัฐมนตรีทั้งหกคนก็เดินทางเข้าพบพลเอกประยุทธ์พลเอกประวิตรและพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยที่มูลนิธิป่ารอยต่อว่ากันว่าเป็นการพบปะเพื่อหารือเรื่องการปรับโครงสร้างพรรคพลังประชารัฐโดยมีการหยิบยกเรื่องจำนวนกรรมการบริหารพรรคที่อาจมีปัญหาลาออกไม่ถึงกึ่งหนึ่งซึ่งพลเอกประวิตรระบุว่าเรื่องเสียงไม่มีปัญหาเดี๋ยวเป็นคนไปจัดการเองโดยที่ประชุมได้ข้อสรุปว่าวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมจะเริ่มดำเนินการเรื่องดังกล่าวและจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นภายในพรรคพลังประชารัฐอย่างแน่นอน อย่างไรก็ดีเมื่อดูอาการของคนที่ว่ากันว่ากำลังจะโดนเขี่ยให้พ้นทางพบว่าในวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมแกนนำพรรคในสายของร้อยเอกธรรมนัสมีการนัดหารือกันอย่างไม่เป็นทางการที่รัฐสภาค่ะ คาดกันว่าเป็นการพูดคุยถึงเรื่องบทบาทการขับเคลื่อนพรรคว่าจะเป็นอย่างไรต่อไป นอกจากนั้นยังมีสสพลังประชารัฐอีกส่วนหนึ่งได้นัดพูดคุยปรึกษากันเหมือนกันที่รัฐสภาเป็นการพูดคุยหลังบรรยากาศภายในพรรคอยู่ในช่วงที่เกิดความไม่ชัดเจนหลายอย่างว่าจะเดินไปในทิศทางไหนอย่างไร ในวันเดียวกันเวลา สิบหกนาฬิกายังมีการนัดประชุมคณะกรรมการสรรหาผู้สมัครสสพลังประชารัฐที่มูลนิธิป่ารอยต่อ ซึ่งเป็นกำหนดการเดิมที่นัดกันไว้ก่อนหน้านี้ จริงเท็จยังไงไม่รู้ค่ะ แต่ที่แน่ๆร้อยเอกธรรมนัสมีแววหลุดเก้าอี้พ่อบ้านพรรคพลังประชารัฐสูงมาก ถ้าพิจารณาจากการขยับของสามปอแบบสายฟ้าแลบแบบนี้ โดย ยี่สิบหก ชีวิตที่เป็นกรรมการบริหารพรรคนั้น ลองดูนะคะว่ามีกี่คนที่เป็นคนในสังกัดของร้อยเอกธรรมนัสบ้าง และคนเหล่านี้จะเลือกจงรักภักดีกับพรรคต้นสังกัด หรือกับเจ้านายสายตรง เดี๋ยวก็ได้เห็นกันค่ะ เรื่องราวดำเนินมาถึงจุดนี้ แล้วเราก็เห็นแล้วนะคะว่าพลเอกประวิตรได้นัดประชุมด่วนคณะกรรมการบริหารพรรคพลังประชารัฐในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมนี้แล้ว เวลาเที่ยงครึ่ง ผลออกมาจะเป็นยังไง ก็คงต้องดูกันค่ะ เรื่องของคุณธรรมนัสเป็นที่ตั้งคำถามตลอดมาเลยนะคะ ในทางการเมือง หลายฝ่ายก็มีการพูดคุยกันว่าในสายตาของบางคนแล้ว คุณธรรมนัสเป็นตัวปัญหาหรือเปล่า ความเคลื่อนไหวล่าสุดของพรรคพลังประชารัฐในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผู้สื่อข่าวไปสัมภาษณ์คนนู้นคนนี้นะคะ แล้วก็รายงานว่ามีการลาออกของคณะกรรมการบริหารพรรคพลังประชารัฐ โดยอ้างว่าเพื่อเปิดทางในการปรับโครงสร้างค่ะ เรามาดูกันทีละส่วนนะคะ คุณชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม บอกกับผู้สื่อข่าวว่าขณะนี้กำลังพูดคุยกันถึงการลาออก ซึ่งวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมจะคุยกันอีกครั้งอย่างเป็นทางการ ว่าจะปรับแก้อย่างไร เพราะทุกคนต้องการหาทางออกร่วมกัน โดยเหตุผลที่ต้องปรับโครงสร้างเพราะรัฐบาลและพรรคพลังประชารัฐต้องเป็นเนื้อเดียวกัน เดินไปด้วยกัน ถ้าพรรคพลังประชารัฐไม่ไปทางเดียวกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี พรรคก็ทำงานยากค่ะ คุณชัยวุฒิบอกด้วยว่าตอนนี้กรรมการบริหารพรรคที่ได้พูดคุยกันยังไม่ถึงครึ่งของทั้งหมด แล้วจริงๆก็อาจจะยังไม่ถึงขั้นต้องลาออก แต่เป็นการพูดคุย ถ้าลาออกก็จะมีการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการ ผู้สื่อข่าวก็ถามไปนะคะว่าการปรับโครงสร้างพรรคครั้งนี้เนี่ยเป็นเพราะร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ามีปัญหาหรือเปล่า ซึ่งคุณชัยวุฒิก็ย้อนถามว่าแล้วคุณคิดว่ามีปัญหาหรือเปล่า ขอสื่อมวลชนดูกันเองว่าในอดีตเกิดอะไรขึ้นมาบ้าง แล้วก็ยังพูดต่อด้วยค่ะ ว่าผมคิดว่ามีนะ ไม่เช่นนั้นก็คงไม่มีการพูดคุยกันเพื่อปรับโครงสร้างหรอก แต่ก่อนอื่นไม่ขอพูดในรายละเอียด เพราะเชื่อว่าประชาชนและสื่อมวลชนรู้อยู่แล้วว่าคืออะไร ขอให้เดินไปข้างหน้า อย่าพูดถึงอดีต คุณชัยวุฒิตอบเมื่อถูกถามถึงความเห็นส่วนตัวกับร้อยเอกธรรมนัสค่ะ สำหรับรายชื่อกรรมการบริหารพรรคพลังประชารัฐที่มีกระแสข่าวว่าได้เซ็นใบลาออกแล้ว มีดังนี้ค่ะ หนึ่ง คุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ สอง คุณสมศักดิ์เทพสุทิน สาม คุณอนุชานาคาสาย สี่ คุณชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์ ห้า คุณสุชาติชมกลิ่น หก คุณอิทธิพลคุณปลื้ม เจ็ด คุณสันติพร้อมพัก แปด คุณสรวุฒิเนื่องจำนง สสชลบุรี เก้า คุณรงบุญสวยขวัญ สสนครศรีธรรมราช เรามาดูความเห็นของรองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐและกรรมการบริหารพรรคอย่างคุณวิรัชรัตนเศรษฐ์กันบ้างค่ะ คุณวิรัชยืนยันว่าวันนี้ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานายทะเบียนพรรคยังไม่ได้รับใบลาออกจากกรรมการบริหารพรรคแม้แต่คนเดียว ส่วนจะเซ็นเก็บไว้แล้วยังไม่เอามาส่งเก็บไว้กับตัวก่อนหรือเปล่า เรื่องนี้คุณวิรัชก็ไม่อาจทราบได้ ส่วนหัวหน้าพรรคได้กำชับประเด็นความขัดแย้งภายในอย่างไร เรื่องนี้คุณวิรัชบอกว่าจะมีการประชุมกรรมการบริหารพรรคเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ถ้ามีประเด็นอะไรขัดข้องหมองใจยังไงก็จะมาเคลียร์กันในที่ประชุม ถ้าเขายังไม่ลาออก ส่วนท่าทีของพลเอกประวิตรที่มีแนวโน้มว่าจะปรับโครงสร้างของพรรค คุณวิรัชระบุว่าต้องรอฟังความชัดเจนในวันพรุ่งนี้ค่ะ แต่ยอมรับนะคะว่าได้พูดคุยกับทั้งหัวหน้าพรรคและทั้งเลขาธิการพรรคแล้ว ซึ่งเลขาธิการพรรคหรือคุณธรรมนัสก็ยังกำลังใจดี แล้วก็เชื่อว่าทุกอย่างจะจบในวันพรุ่งนี้ แต่ไม่รู้ว่าจะจบแบบไหน และก็ไม่ได้เตรียมแผนสำรองไว้ ถ้าผลออกมาเป็นทางใดทางหนึ่ง ให้อยู่กับหน้างานเลย คุณวิรัชก็รับด้วยค่ะว่าจนถึงขณะนี้หัวหน้าพรรคก็ยังไม่ได้ส่งสัญญาณการเปลี่ยนตัวเลขาธิการพรรคแต่อย่างใด ไม่ขอตอบประเด็นที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะนั่งเป็นหัวหน้าพรรคหรือเปล่านะคะ ซึ่งถ้าสังเกตการที่ผ่านมาคุณวิรัชก็พยายามหลีกเลี่ยงที่จะไม่พูดถึงเรื่องนี้ตลอดเวลาเลยค่ะ ทั้งนี้ก็เคยให้เหตุผลไว้ด้วยว่านายกรัฐมนตรีเนี่ยเป็นหัวหน้ารัฐบาลคงไม่ได้มาเกี่ยวข้อง เพราะว่ารู้ว่าทุกคำพูดที่พูดออกไปอาจจะมีคนนำไปเรียกร้องอะไรได้ ก็เลยมีความระมัดระวังเป็นกรณีพิเศษ นอกจากนี้คุณวิรัชก็ยังตอบคำถามผู้สื่อข่าวค่ะ ประเด็นที่ว่าโพลภาคใต้ที่มันเปิดขึ้นมาเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดความขัดแย้งในพรรคหรือเปล่า เรื่องนี้นะคะ คุณวิรัชก็บอกว่าอาจจะไม่เกี่ยวแล้วตนเองก็ไม่ทราบด้วยค่ะ แล้วก็สำทับว่าเรื่องของความไม่เข้าใจกันในพรรคบางทีก็ไปไวมาไวความขัดแย้งก็เกิดขึ้นมาเป็นธรรมดา มีอีกประเด็นหนึ่งที่เป็นประเด็นสำคัญก็คือประเด็นการเปลี่ยนตัวเลขาจะถูกทำแท้งตกไปเนี่ยจริงหรือเปล่า เรื่องนี้คุณวิรัชยังไม่ขอตอบประเด็นนี้ เพราะยังไม่สามารถตอบได้ค่ะ ประเด็นสุดท้ายที่คนจับตากันก็คือประเด็นเรื่องของการใช้ข้อบังคับของพรรคพลังประชารัฐค่ะ คุณผู้ฟังจำได้ไหมคะว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่พรรคพลังประชารัฐใช้เกมลาออกของกรรมการบริหารพรรคเกินครึ่งหนึ่งเพื่อล้างไพ่ปรับโครงสร้างพรรค เรื่องนี้มองไปก็เหมือนกับหนังม้วนเก่าค่ะ ที่พรรคพลังประชารัฐใช้เขย่าสี่กุมารมาแล้วจนพ้นกระดานการเมือง เกมละลอกนั้นเราได้พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเป็นหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐขึ้นมา เลือกเลขาธิการพรรคใหม่ชื่อร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า พอพลเอกประยุทธ์เรียกร้องรัฐมนตรีที่มีชื่อเป็นกรรมการบริหารพรรคเจ็ดคนเข้าพบหลังประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้ เกมเขย่านี้ก็ก่อรูปขึ้นอีกระลอกหนึ่ง เราต้องไปดูข้อบังคับของพรรคพลังประชารัฐกันค่ะ ข้อบังคับของพรรคพลังประชารัฐข้อที่สิบห้าระบุว่า จะถือว่ากรรมการบริหารพรรคทั้งคณะพ้นจากตำแหน่ง เมื่อ วงเล็บสามนะคะ กรรมการบริหารพรรคการเมืองว่างลงเกินกว่ากึ่งหนึ่งของคณะกรรมการบริหารพรรคการเมืองทั้งหมด หมายความว่าถ้าให้กรรมการบริหารพรรคที่มีอยู่ ยี่สิบหก คน ลาออกอย่างน้อย สิบสี่ คน ก็จะหมายความว่าทั้ง ยี่สิบหก คนล้างไพ่ใหม่หมดเลยนะคะ เลือกใหม่ทั้งหมดเลย เรื่องนี้ถูกนำมาใช้ในขณะนี้ค่ะ เพื่อให้มีการประชุมใหญ่ภายใน สี่สิบห้า วัน เพื่อเปิดทางให้มีการเลือกกรรมการบริหารพรรคใหม่ทั้งชุด มันก็เลยนำมาสู่ข่าวการวิ่งเต้นการดีลค่ะ เพื่อให้คณะกรรมการบริหารพรรคพลังประชารัฐลาออกเกินครึ่ง เพื่อเอาเลขาธิการพรรคก็ดี ตำแหน่งอื่นๆก็ดีที่เป็นเสี้ยนในใจของคนมีอำนาจบางคนออก เรื่องนี้ก็เลยเกิดขึ้นอย่างอึกทึกครึกโครมเลยค่ะ เรามาดูบทบาทของร้อยเอกธรรมนัสกันบ้างค่ะ บทบาทของร้อยเอกธรรมนัสตอนนี้แม้ว่าจะถูกปลดพ้นตำแหน่งรัฐมนตรีแล้ว แต่ก็ยังถือว่ามากด้วยบารมีในฐานะเลขาธิการพรรคอยู่ เลขาธิการพรรคมีบทบาทในการจัดวางตัวผู้สมัครสสในการเลือกตั้งครั้งหน้า นอกจากนี้ก็ยังมีข่าวเหมือนกันค่ะ อย่างที่ว่าไปตอนต้น ว่ามีการเดินเกมต่อเนื่องด้วยการสำรวจคะแนนนิยมสสปักใต้ ที่ต่อมาก็พูดกันเถอะว่ากลายเป็นอาวุธทำร้ายทำลายตัวเอง แต่คราวนี้รูปการไม่ได้เหมือนกับเกมคราวก่อนนะคะ ที่ทุกฝ่ายพร้อมใจกันขับสี่กุมาร ถ้ามองเข้าไปในโครงสร้างของพรรคพลังประชารัฐ กรรมการบริหารที่ถูกจัดวางเป็นโครงสร้างของการคานอำนาจของสองขั้วค่ะ ประกบกันตัวต่อตัวไม่ได้ง่ายเหมือนการขับไล่สี่กุมาร เพราะถ้ากรรมการบริหารพรรคลาออกไม่ถึงครึ่ง หัวหน้าพรรคก็จะแต่งตั้งคนใหม่มาทำหน้าที่แทนได้ จนกว่าจะมีการเลือกตั้งคนมาแทนตำแหน่งที่ว่างใน เก้าสิบ วัน เกมเขย่าพลเอกประยุทธ์ที่กะเอาให้ถึงตายในการอภิปรายที่ผ่านมา ร้อยเอกธรรมนัสก็ยังรอดอยู่ในตำแหน่งเลขาธิการพรรคมาได้ นับประสาอะไรกับการเตรียมการเลือกตั้งครั้งใหม่ ที่พี่ใหญ่บอกเอาไว้ว่ายังไม่ถึงวาระที่จะมาพูดกันในตอนนี้ นี่นะคะคือข้อมูลที่ workpoint today เอามากางให้ดูค่ะ ถึงตอนนี้จับตากันแบบไม่กระพริบนะคะ กระพริบตาไม่ได้จริงๆ ว่าร้อยเอกธรรมนัสซึ่งนั่งเก้าอี้พ่อบ้านพรรคมาได้สี่เดือนเศษ ทำหน้าที่เสนาบดีบนรัฐนาวาของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้หนึ่งปีกว่าๆ พอถึงเย็นวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมนี้ บันไดสองขั้นในการเช็คบิลของสามปอจะปรากฏหรือเปล่า และเส้นทางการเมืองของผู้กองธรรมนัสและคณะจากนี้จะเป็นยังไง มารอลุ้นกันค่ะ